อ่าโอเค คลิปนี้น่าจะเป็นคลิปสุดท้ายนะ เดี๋ยวจะใส่กล่องข้อความแล้วก็ใส่ material เป็นลักษณะของ wooden floor plan ก็คือ plan นะฉันใส่รูปลายไม้แค่นั้นอะโอเคนะ แล้วก็กล่องข้อความก็ปกติเลยแทรก นี่ไงกล่องข้อความ อ่ะ แล้วเธอก็ลาก แต่ตอนนี้มันทึบอยู่ ในเมื่อเธอทำแปดเหลี่ยมของเธอให้มันโปร่งได้ มีเฉพาะลายเส้นเธอก็ทำกล่องข้อความลักษณะเดียวกันเลย คลิกขวาจัดรูปแบบรูปร่าง แล้วเธอก็บอกว่าไม่เติมพื้นหลัง เลือกสีเส้น ก็สีเส้นสีเทาสีขาวอะไรก็ได้ แล้วก็ปิด อืม แล้วเธอก็พิมพ์เลย backdrop โอเค แล้วเธอก็สามารถเลือกรูปแบบแล้วก็ขนาดตัวอักษรได้ปกติเหมือนที่เธอพิมพ์ Excel เลย อืม center อ่ะ ได้นะ อ่ะ แล้วก็ Ctrl C Ctrl V เธอก็จะได้อีกอันหนึ่ง อ่ะ เธอก็ลาก backdrop มานี่ก่อน ส่วน backdrop อันนี้ Ctrl C Ctrl V ฉันจะใส่เข้าไปตรงนี้เขียนว่า dining อ่ะ dining area ยืดมันให้มันอยู่ในกล่องไม่ต้องอยู่สองบรรทัดให้อยู่ในบรรทัดเดียวกัน อ่ะ Ctrl C Ctrl V ฉันว่าเธอทำได้หมดแล้วนะเนี่ยอันเนี้ย ฉันไม่รู้ว่าสอนจระเข้ว่ายน้ำหรือเปล่าเนี่ย อ่ะ T E R R A C E terrace แล้วก็ อ่า นี่เป็น terrace cushion นะ อืม นี่ไง ได้แล้ว แล้วทีนี้เราจะ อ่า ตรงนี้เป็น entrance อ่า entrance ตรงนี้ อ่า ที่ฉันพิมพ์ไปเลย ฉันไม่ได้ใส่กล่องข้อความ เพราะว่าไม่มีอะไรบังมัน มันจะไม่เป็นไร แต่ถ้าเมื่อไหร่เธอพิมพ์แบบเนี้ย แล้วเธอเอา material อย่างเช่น อ่า ฉันแทรก ฉันแทรกด้วยรูปภาพนะ อ่า อะไรดี อ่ะ ฉันจะใส่หิน เออ เนี่ย อ่า ใส่ทางเดินหินแบบนี้นะ เนี่ย เราไม่สามารถที่จะเอารูปเนี่ยไปอยู่ใต้ตัวอักษรได้นะ เพราะตัวอักษรมันพิมพ์อยู่ใน background มันไม่ได้อยู่ในกล่องข้อความ เพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้เราตั้งใจว่าเราจะไม่เอารูปอะไรมาบังมันอยู่แล้ว ตัวอักษรมันก็จะเป็นตัวนี้ได้ แต่ในพื้นที่ของซุ้มเนี่ย เราจะมีพื้นไม้ material เป็นพื้นไม้มาแปะอีก เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะไม่ได้ Ctrl C Ctrl V เนี่ย เธอก็สามารถใส่ material เธอก็ใส่มันแบบวาง composition จัด artwork อะไรได้เลย เพื่อให้ รูปเธอมีสีสันที่น่าดึงดูด ทั้งๆที่เธอทำด้วยโปรแกรม โปรแกรมแบบไม่ได้เป็นโปรแกรมแต่งรูปอะมันเป็นโปรแกรมพิมพ์ข้อความอะอ่า คือคนที่เขาเซียนทางด้าน Excel จริงๆอะเขามาเห็นฉันเขาก็คงขำมานะว่า เฮ้ย ทำไมทำแบบเนี้ย นี่คือ apply ใช้เอง apply ใช้เอง เพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่ได้ไปรู้มาหรอก อ่ะ อันเนี้ย ไม่ได้ไปรู้มาหรอกว่าจริงๆแล้วหลักการมันที่ถูกต้องมันต้องเป็นยังไง แต่แบบนี้มันง่ายและเร็วมาก อ่ะอย่างเงี้ยมันอยู่ข้างล่างใช่ไหมคลิกขวามัน แล้วบอกว่านำไปข้างหน้าสุด อืม มันก็อยู่ข้างบนละ อืม เธอก็เลื่อนมันได้หมดเลย นะ อ่ะ ทีนี้เปิด Photoshop มา ปิดอันนี้ไปก่อนนะ ไม่เซฟค่ะ File Open ตอนนี้เธอไปเซฟ ตอนนี้เธอเซฟพื้นไม้แบบนี้มา เธอจะเห็นว่ามันเป็นสี่เหลี่ยม ถ้าเธอเอ่อไปแปะมันเลย แปะมันเลย อ่ะ ลองเปิดดูนะ อ่ะ ไปแปะมันเลยเนี่ย มันก็จะไม่เป็นทรง ไม่เป็นทรงแปดเหลี่ยมที่เธอต้องการไง เธอเข้าไปที่ Photoshop เธอหารูปในอินเทอร์เน็ตแปดเหลี่ยมมาหนึ่งรูป แล้วเธอก็เซฟไว้ แล้วเธอก็มาเปิด อ่ะ เมื่อกี้เธอเปิดรูปพื้นไม้ใช่ไหม แล้วเธอก็มาเปิดรูปแปดเหลี่ยมที่เธอเซฟไว้ อืม ทีนี้สองรูปนี้เนี่ย รูปแรกรูปพื้นไม้ รูปที่สองเป็นรูปแปดเหลี่ยม เธอ Ctrl A Ctrl C เพื่อเอารูปแปดเหลี่ยมไปวางในโฟลเดอร์พื้นไม้ และ Ctrl V คือวางถูกไหม เธอจะเห็นว่า layer แรกเป็น layer รูปภาพที่เธอเปิดคือพื้นไม้ layer ที่สองคือ layer ที่เธอไป place มา คือรูปแปดเหลี่ยมนะ octagon นะ แล้วเธอก็บอกว่า โอเค ฉันจะเอารูปทรงแปดเหลี่ยมนี่แหละ แบบนี้ เธอก็คลิกที่ Magic Tool ตัวนี้นะคะ แล้วเธอก็เลือกว่า โอเค ฉันจะเอาทรงสี่เหลี่ยมนี้ แล้วเธอก็ปิด ปิดตา layer ตัวนี้ แล้วเธอมาทำงานใน layer นี้แทน แล้วทำอะไร Ctrl C Ctrl V เห็นไหม มันจะเกิด layer อัตโนมัติขึ้นมาอีกหนึ่ง layer ซ้อนกันอยู่ เธอปิดตา layer เก่า แล้วเธอจะได้ layer ใหม่นี่ไง เธอได้ layer ใหม่ปุ๊บ เธอไฟล์ แล้วเธอก็ save for web device แล้วเธอก็เลือก PNG ยี่สิบสี่ เหมือนเดิมเลย แล้วกด save มัน แล้วกด save มันนะคะ เฮ้ย เพื่อนสาว อ่ะ แล้วเธอก็เซฟเลย PNG ยี่สิบสี่ wooden floor ได้เลย แล้วมันก็จะเซฟเอาไว้เนี่ย ฉันเซฟมาแล้ว เนี่ย อันเนี้ย โอเคนะ อ่ะ ปิด เนี่ย เธอต้องเซฟ แล้วเธอก็เซฟรูปไป อ่ะ มาเปิดนี่ใหม่ เธอเซฟไว้แล้วนี่ เปิดเลยค่ะ แทรกด้วยรูปภาพ wooden เนี่ย PNG ยี่สิบสี่ wood Wood floor เห็นไหมมาแล้ว เธอทำอะไร เธอก็ย่อเลย โอ้ย ฉันว่าเธอรู้หมดแล้วอะแต่ว่าเธอไม่เคยนำมันมาใช้งานหรือเปล่าวะ อ่ะ เธอจะเห็นว่ามันเป็นภาพหลังๆ ที่มา มันก็จะต้องอยู่ข้างบน เธอก็ต้องคลิกขวาแล้วก็เลือกว่าย้ายไปไว้ข้างหลังสุด นั่นไง ได้แล้ว Ctrl C Ctrl V ค่ะ คลิกขวา ย้ายไปไว้ข้างหลังสุด Ctrl C Ctrl V ค่ะ คลิกขวา ย้ายไปไว้ข้างหลังสุด อ๋อ ขอโทษ ฉันคลิกผิดตัว มันก็เลยเลื่อน อ่ะ โอเค ย้ายไปไว้ข้างหลังสุด โอเคไหม ไม่ไปล่ะ อืม แล้วตรงเนี้ยเธอสามารถเขียนอะไรของเธอก็ได้อะ อย่างเช่น เธอบอกว่า wedding terrace terrace cozy cozy เอ่อ lounge อะไรก็ได้ ฉันเขียนถูกปะวะ ช่างแม่ง ฉันไม่สน ถูกผิดไม่รู้ ไม่สน โอเค อ่าเนี่ย ก็ปรับตัวอักษรได้หมดอ่ะ แล้วฉันว่าอันเนี้ยมัน เอ่อ มันง่ายสำหรับเธอที่เธอจะแบบว่าจะต้องใช้งานภายในวันสองวันเนี้ย เธอทำแบบนี้ไปก่อน ถ้าเธอรู้สึกว่า โอ้โห มันไม่ใช่อ่ะ มันอยากจะเลิศกว่านี้ มันอยากจะค่อยมาคุยกันเรื่องทำ Photshop หรือ AutoCAD ฉันสอนให้เธอได้ ฉันสอนให้เธอได้ ฉันไม่มีปัญหาเลย ฉันยินดีมาก อ่า โอเคนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ฉันคิดว่าแทนที่เธอไปทำเรื่องที่เธอไม่ถนัด ไม่คุ้นเคยในวันสองวันนี้ให้สำเร็จอะ ทำไมไม่ทำในสิ่งที่เธอถนัด เธอ adapt ใช้มันเลย ติดตรงไหน ถาม ฉันไม่มีปัญหาเลยนะเว้ย ถ้าฉันรับโทรศัพท์นะ <laughs> โอเค ฉันหวังว่าเธอจะแฮปปี้กับโปรแกรม Excel ที่ฉันแนะ ฉันวาซานตามนั้นอะลองดูแล้วกันนะ โอเค บาย